กินข้าวกับลูกกับหลานจ้ะพี่น้องมาหมูทอดโรยงานะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่น้อยสิตำแครอทก็เสร็จแล้วค่ะกินข้าวเช้า น่ากินบ่คะหมูทอดงาหมูหมูทอดงาหรือหมูทอดโรยงาอันเดียวกันละค่ะชุ่มฉ่ำจริงๆน่ากินไหมเอ่ยเดี๋ยวไปตำแครอทแป๊บนึงตำแครอท กินซ้ำดีกับพ่อดอกเล็กที่พาลูกพาหลานเมียนของบ้านเนี่ย ดูแครอท ชิมยัง จัดการเลย
ต้องตั้งเรา
เออมุมบ่ได้แล้วค่อยบ่เอาแล้วพี่น้อง
ให้เห็นพ่อคนเดียว
iPad ค่อยห่างมาจากคุณแล้วจาก ฟังทางคุณมาตั้งทางพีหมด อ่ะ ผักมีอยู่นะแต่ว่าไม่หา กินโลดกินโลด ไปถึงกรุงเทพเอา กระเป๋าเย็นออกขึ้นเครื่อง เอากระเป๋าที่หนูสะพายแทนกระเป๋าเย็นยัดเข้าไปคืน เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างมันจะร้อนเกิน อืม ป้ามี หน่อไม้
เอ็งชอบกินมันเหรอบีบี
มันตรงนั้นมันจะอร่อยได้ละขวัญมันแข็งแข็ง
อ๋อ
ป้าไปด้วยไหม
ไปไหน
กินข้าวเย็นนี้
ไม่ได้ไปนะ ใครจะไป แกไม่ไปหรอก
มันก็จะพาไปกินไก่ค่ะ
ไม่รู้อะ
ทำไมไม่กินพิซซ่าร้านนี้มอนโรน
ไม่ชอบกินพิซซ่า
มันมีอาหารตามสั่งด้วย มี Black and White มี fresh filet มีแฮมเบอร์เกอร์มีทุกอย่างเหมือนกัน
ไม่รู้ เอาจะจะพอคนจ่ายเขาพาไปไหน
เอาน้ำไม้เข้าปากไหลออกจากปากขึ้นพี่น้อง กินแล้วเข้ากันสิ น้ำโค้กน้ำเคิร์กน้ำแฟนต้ากินดิมานั่งเผ็ดทำไม
หนูเห็นป้าใส่พริกซะเยอะเลย
ถ้าอยากกินเผ็ด
อืม
ๆอากาศเปลี่ยนคันคอ อยากกินแต่เมื่อวานแล้ว แต่แกมาดันตำแตงป้าไม่มักตบตำแตงป้าก็เลยไม่กินเมื่อวาน
วันนี้ต้องโทรไปหาป้าใหม่
อะไรนะ
ต้องโทรไปหาป้าที่กรุงเทพ
โทรบอกเขาแล้วเหรอ
รอแกเลิกงาน แกเลิกงานหกโมงกว่า
มึงใช้อะไรโทร
โทรศัพท์หนูมีอีกเครื่องนึง โทรไทยโดยเฉพาะ หนูก็เติมในในธนาคารอ่ะ มันมีหลายแต่คอนคอนทันอะไรนะ
ซื้อการ์ดถูกกว่า
มันไม่มันก็เหมือนกันป้า
การ์ดร้อยหนึ่ง
อันนี้ก็มีร้อย
ของป้าซื้อไว้ให้ลุง หรือให้ป้าป้า
อืม อันนี้ของหนูมันก็มีร้อยสองร้อยแล้วแต่เราจะเติมแล้วหนูก็ไม่ได้โทรบ่อย
นะ อันนี้ไม่กำหนดเวลา มันมันให้นาทีมาแล้วก็เราใช้หมดก็คืนหมด
อันนี้แล้วแต่เราโทร
ของมึงคิดเป็นนาทีใช่ปะ
อืมไม่รู้สิหนูถูกคุยนานหนูหมดน้อยเดียวอะ หมดแค่ยี่สิบเอง ถ้าคุยนานๆอะถ้าคุยแป๊บเดียวหมดไวเยอะ แต่ถ้าคุยนานอะหมดหน่อยเดียว หนูเคยโทรไปคุยกับป้าคุยนานๆไม่หมดเยอะไม่ถึงยี่สิบอีกอะ
วางไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ล้างเอง
หมดหน่อยเดียวร้อยหนึ่งหนูใช้ได้เป็นเดือนนู่นอะ
ของป้าซื้อร้อยหนึ่งจนป้าไปสามสองเดือนครึ่งกลับมายังเหลืออยู่
อืม
เพราะมันให้ทั้งหมด พันกว่านาทีอ่ะ
อืม แต่หนูก็เติมแบบนี้น่ะเพราะหนูไม่ได้โทรคุยนาน
ของป้ามันใช้โทรศัพท์มือถือโทรได้
แต่ถ้าปู่อยู่ก็โทรหาปู่ไว้ โทรหาแก
แต่ส่วนมากมันไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะเรามีเน็ตกันไง
แต่ถ้าจะโทรคุยกับปู่เขาไม่มีไง
อีตานี่มันใช้ไม่เป็นไง ทิ้ง iPad ไว้ให้ให้มันโทรหามันยังทำไม่เป็น
อืม
ใช้มือถือก็ยังทำไม่เป็นเลยขวัญเลย
แกเนาะสมัยก่อน พอใช้มือถือบ้านกัน ขืนรถหากันสมัยก่อน
สามสิบคนเซ็นเช็คค่ะ
อืม เป็นแบบนั้นอะที่ทำงานก็ทำเหมือนกันเบิกเงินนะคนแก่อะ
อืม
อืม มันก็มีแบบอันนั้นเซ็นแบบนั้นเขาไม่มีแบบเงินแบบ
ไม่มีแล้ว
เขามีใบเสร็จไง
มึงอย่ามาส่งว่าให้กูโอนเข้าบัญชีแล้วบัญชีนี้แบบมือโมบิลน่ะเรียบร้อย
เหอะ เพราะหนูหนูทำงานหนูรู้นะ หนูเห็นเขาเซ็นเขาสอน
สมุดเช็คไปเอาทีละเล่ม
อืม เขาบอกให้เขียนแบบนี้ถ้าเราจะเบิกจ่ายอะไร เขาก็ซื้อของให้คนแก่นะ
ใคร
แบบพาคนแก่ไปซื้อของแล้วก็ซื้อของให้พวกเขากิน
พาไปซื้อแต่เอาเงินของคนแก่ซื้อ
อืม ยังไปวอลบูกันเลยคนแก่
อืม ถ้าอยากไปเที่ยวเขาก็พาไปเอาเงินตัวเองนั่นแหละ แล้วในห้างเห็นไหม พวกดูแลเขาจะเป็นคนจัดการให้จ่ายบิลเก็บใส่ถุง บ้านเราถ้ามีสวัสดิการแบบนี้ก็ดีเนาะคนแก่บ้านเรานะ
แต่มันก็มีคนดูหรอก มันก็มีมูลนิธิเนี่ย
เนาะ
เลี้ยงดูไม่ใช่หรอ
นั้นไม่มีญาติเราไปให้
อืม ที่ไปที่นี่มันก็อันนั้นเหมือนกันบ้านเราดีกว่าคนไทยรักกัน
เดินข้ามป้าไปนี่แล้วก็ไปเอาน้ำมากินในน้ำโค้กน้ำแฟนต้าไป
เพราะว่า อันนั้นไงเพราะว่าป้าก็เห็นนี่บ้านนี้เขาไม่ค่อยไปหาแม่อะ
เมืองไทยเขาไม่แตกต่างหรอก
มันก็เหมือนกัน
แต่อยู่นี่คือ ทุกคนต้องปูพื้นฐานตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานไง มีไม่มีเขาก็ไม่ได้มาเอาของกันแก่ให้แค่ไหนเขาก็ไม่เอาของกันเห็นไหม ตายไปก็มอบให้คนที่เหลือจบ
นี่อยู่ใครอยู่มันนะ
อืม มันไม่กินน้ำโค้กกินเลย
มันก็ยิ่งเผ็ดใหญ่เลย
เอา เอามาเอาหนาของป้าไม่ได้ใช้ ไอ้บีมันก็สบายพี่น้อง อากาศมันไม่ติดไข่
ไข้แล้วเหรอดีขึ้นกว่าเดิมอีกดีกว่าเมื่อวานอีก
มันอาบน้ำแล้ววันนี้เมื่อเช้า แต่ถ้าอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ไหวนะร่างกายไม่ได้อากาศ
มันอบเหมือนเนี่ยอ่าเป็นเนี่ย
เออ
แล้วมันก็อยู่ในห้องพอออกมาคือเป็นหวัดเฉย
เดี๋ยวพาไปเดินหน่อย ไปซื้อนั่นด้วยลูก ถุง
ไปเอากระเป๋าด้วย
เออ
จะได้ไม่ต้องยุ่งยากหนูจะได้ไม่ต้องกลับมากับเองไงไปส่งหนูก็ไปนอนเลย
เออ
พอกินข้าวเสร็จ
มึงก็ต้องไปรับแม่มึงตอนเลิกงานใช่ปะ
อืม ก็ไปก่อนก่อนการเลิกงานนะ
อืม งั้นก็ไปเอากระเป๋ามา
เอามาไว้ทำอะไรให้เสร็จ เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องไปต่ออีกไงป้าไม่ต้องกลับมาอีกรอบไง
ใช่ พอมึงกลับมึงก็กลับเลย
อืม เราไปกินอาหารเสร็จแล้วก็กลับเลยไง
ป้าก็จะได้ซื้อถุงมาเลยมึงมาส่งก็ได้ส่งเลยไงไม่ต้องไปแวะหน้าแวะหลังโอ้ไม่ได้หรอกว่ามึงก็ต้องพาแวะคุบเหมือนเดิมหรอกว่า เพราะป้าต้องซื้อหมู
แวะอยู่แล้วแต่หนูจะได้ไม่ต้องไปกลับไปเอากระเป๋าบ้านแม่อีกไง
เออ เอาข้าวอีกไหม
อืม
เพราะป้าต้องไปซื้อหมูมาไว้ทำกับข้าวตอนเช้ากินก่อนขึ้นเครื่องไง
เดี๋ยวป้าพูดเนี่ย
ไม่เป็นไรอันนี้คลิปออกทีหลัง
อ๋อพูดได้
หลานกระยันแต่ป้าบอกก่อน
อืม
คลิปนี้มัน คลิปนี้จะออกหลังจากพวกหนูถึงเมืองเมืองไทยแล้ว
อืม ไม่ใช่ออกตอนนี้
ง่ายมาก
แต่วันนี้อากาศดีนะอืม
ดีจะไปเดินไหนละมึง
แดดออกวันพรุ่งนี้ก็ดีพวกหนูขึ้นเครื่องกันดีแล้ว อากาศจะได้ไม่ร้อนมีฝน หนูไม่ชอบเครื่องบินตกหลุมอากาศหนูกลัวมันเป็นไร
โอ้มันก็ตกอยู่แล้วแหละถึงมันจะดีจากนี่จนประเทศอื่นมันก็ไม่ดีมึงก็พูดไปเนาะ
มันชอบตกหลุมอากาศแล้วมันทำให้เครื่องมันสั่นอะ เพราะว่าเวลาตกหลุมอากาศที่ไรอะ สายรัดเบลอะมันจะขึ้นปีดสีแดง
เขาก็จะประกาศเราอยู่แล้วไง
อืม
ห่อยาพารา ไม่ต้องห่อหรอก เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายนี่พารา
เออมันมีอันนั้นด้วยหนึ่งเซเว่นด้วย
ไม่บ้านเราอ่ะพอไปถึงบ้านเราอ่ะ มันไปถึง
ที่นี่ก็มีเซเว่นเนี่ย
นี่ มันไปถึงบ้านเราแล้วมันก็ไปถึงหมอชิดมันก็จะซื้อกับข้าวที่เซเว่น ขึ้นรถอยู่แล้วให้มันแวะมันก็ซื้อพารานะตรงนั้นอ่ะกินขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวไปเจออากาศร้อนเดี๋ยวเป็น
เรื่องแน่
หนาวไปร้อน อืม
อากาศไม่ค่อยดี จะหากรุงเทพแล้วมันต้องไปอุดรต่อ บีบีนี่ซ้ำเดินทาง ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะปะ รวมทั้งต่อนั่นต่อนี่นะเกิน ไปนั่งรอรถอยู่
อุ๊บ ป้าตอนนั้นพี่หนูมารับ เขา พี่เปรมมารับหนู แล้วปู่มาด้วยเอาปู่มาด้วย เออแกเอารถส่วนตัวมา รถแจ๊สไง เออ หนูก็เมื่อยจากรถเครื่องแล้วใช่เมื่อยจากเครื่องบินแล้วว่าจะถึงห้องไวๆ แกพาหนูไปนู่น รอบเลยค่ะ จะไปกลับสนามบินต่อ แกไม่รู้ทางไปบ้านป้า
ขับรถวน
เออ หนูบอกพี่เมื่อไหร่จะถึงสักทีวนตั้งสองสามรอบหนูบอกโห คือเครื่องลงตอนตีห้าหกโมงหนูออกไปหาพี่เขา แปดโมงถึงห้องหนูบอกสองชั่วโมง หนูถามพี่หนูขับรถ แล้วก็จะมาหาหนูเนี่ยหนูไม่ให้มารับที่สนามบินแล้ว <laughs> มารับเดี๋ยวพาหนูลงเอง
แล้วใครจะรับมึงไปนครสวรรค์
ไม่พ่อก็อะไรมันมาพ่อก็ขึ้นมา เพราะหนูไม่หนูไม่ไปคนเดียวไม่มีใคร
มึงจะอยู่บ้านพระประแดงกับป้ามึงนานแค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกป้าก็ไม่ให้
สบาย ไปมันอย่างนี้เลย ไปจัดการบุญทำบุญให้ไอ้เคเก้เสร็จใช่ปะ
แล้วก็เที่ยว
แล้วก็ เข้าบ้านป้าเลย ลงไปบ้านป้าป้าก็ไปทำบุญหาแม่หาญาติพี่น้องให้เสร็จ จากนั้นก็ ข้ามฝั่งไปหาอีบี ไปอุดรแล้วก็ยิงยาวออกเวียงจันทร์พากันไปไหว้พระธาตุ
อ๋อป้าอยู่แถวไหนไปหาญาติป้าป้าก่อน
มันอ้อมเลยแหละ อีสานเนี่ยมึงจะไปแบบอ้อมเลยนะ
อืม
ไปทำบุญไปล้างธาตุให้พ่อแม่ก่อน
อืม เออนานๆทีป้าลงไปเนาะ
อืม ถ้าพี่มันว่างก็อย่าให้มันพาไปเที่ยวเขาพระวิหาร
เขาอยู่แถวไหนอ่ะ
ก็บ้านป้าอยู่ติดเขมร แล้วเราก็เข้าอุดร
อืม หนูบอกป้าว่าหนูจะไป
อีบีไม่ต้องมา ให้มันสิงสถิตรออยู่อุดรนั่นแหละ
เออไม่ต้องมาเจอกัน
เออไปไปเจอที่อุดรทีเดียว
เออ นางยายบีก็ไม่มาอยู่แล้ว แล้วค่อยไปนู่นไปนี่ด้วยกัน ไม่ต้องไปหรอกอยู่บ้านอ่ะ
เฮ้ยถ้ามีตังค์เยอะเราไปอีบีไม่ได้ไปเว้ย เพราะว่าอีบีมันอยู่อุดรเราวางแผนว่าบ้านแม่มึงอยู่ บ้านญาติแม่มึงอยู่
ยังไงป้าก็ไปรับน้องอยู่ดี
มึงต้องไปไปจีนกันไหมเนี่ย
ก็อยากมาก็ให้ขึ้นมาเอง
ไปปาจีนไง ญาติญาติแม่มึงก็อยู่ปาจีนใช่ไหมล่ะไปปาจีนเสร็จแล้วก็ เข้าปอยเปต เข้านู่นเสียมเรียบ ไปดูนครวัดนครธม
ป้าดูเส้นทางป้าไปถูก
เตรียมตังค์อย่างเดียว
หนู หนูกับแม่คอยอันนั้นเพราะว่า
เส้นทางไม่ใช่ปัญหา เตรียมตังค์อย่างเดียว
อย่าพาไปหลงนะ
จากนี้มีเวลาเก็บเงินนะพี่น้องเพราะว่าบีบีมันกลับบ้านบ่ ไม่น่าก็จะได้เก็บเงินไว้
หนูกลับมาหนูก็เรียนหนังสือก็เก็บ
แล้วเดี๋ยวก็เอาปังปอนไปเที่ยวด้วยเพราะปอนไม่เคยได้ออกนอกบ้านก็เดี๋ยวจะให้อานขับรถพาไป
อืม
กระบะ เขาให้นั่งไหมวะกระบะท้ายเนี่ย
ยังดูก่อน
เออปอนมัน
ก็ไปเที่ยวกันหมดเลยทั้งครอบครัว
ปอนมันจะนั่งยังไงเพราะมันต้องเอารถเข็นขึ้นรถด้วย
เขานั่งหน้าไม่ได้เหรอ
นั่งได้ใครจะขยันแบกกูก็ตายหาพอดีเอวหักตายพอดีแบกมันขึ้นแบกมันลงรถ ถ้าเอาขึ้นรถ
ยายบีอ่ะตัวเขาผอม ยายบีแบกได้
เดี๋ยวดูก่อนค่อยว่ากันถ้าไม่นั่นก็ เหมารถตู้หรือว่างานนี้
ยายบีก็แบกได้ แบกพี่ได้ยายบี
เช่ารถตู้แล้วใครจะขับ ไม่มีใครให้กูไว้วางใจในการขับรถตู้สักตัวสักคนอีก โอ้เออ แค่มึงขับนี่กูก็ด่ามึงทุกวันอยู่แล้วมึงยังจะไม่มึงอีเออมันยกมือขึ้นมึงไปขับ
อ่ะหนูจะได้ไปเวลาเจไปเมืองไทยแล้วก็ขอบัตรขออันนั้นเขาไป
ไม่ต้องอีบีมีใบขับขี่แม่ แต่กูก็ไม่กล้าไว้ใจอีบีอีกแล้วกูไม่ไหวแต่ละคนไม่มีใครกล้าไว้ใจเลย
หนูจะได้ไปเปลี่ยนกับบีบีครับ
กูว่ามันไม่ได้ไปไหนเลยเอาอีปอนไม่มีไอปอนไม่ได้ไปไหนสงสารมันพาไปเที่ยวหน่อย ไม่แน่แล้วก็ไปคำชะโนดยังไงไปตรงพญานาค
อืมอืม
เออไปภาษีไปสีภาษีอะไรนะไป โอ้ยลืมซื้อปูสีสุโธ ไปได้เพราะมันอยู่ในอุดรเราก็เอารถไปเติมน้ำมันให้เขา
อืม
อามันเป็นคนขับ
อืม
แต่ว่ากระบะเขาให้นั่งท้ายหรือยังนี่แหละสำคัญเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่อามันขับโอเค
แต่ตอนนั้นหนูไปอ่ะ รถรถรถลุงรถอาแกไม่ได้เป็นกระบะแล้วแกมีอันนั้นน่ะหลังคาไงเขานั่งได้
มีรถบ้านเขาก็มีหลังคาประทุนแต่ว่าตอนนี้มันออกกฎหมายใหม่ไงเราไม่รู้ว่าเขาจะให้ นั่นหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไปกลับมาแล้วมึงมาเก็บตังค์ป้าก็จะเก็บตังค์ตั้งแต่น้องไป เพราะว่าไปมันต้องใส่เงินพี่น้องเพราะว่าพี่น้อยว่ามีบ้าน บ่คือแม่ขวัญโอ้บ่มันบ่คืออันไอ้พินกับไอ้ขวัญเด้ เอาเอากล่องมาใส่ไว้เลยลูกเวลานั้นเวลาจะกินเราค่อยอุ่นอันนี้ป้าจะเก็บล้างทิ้งหมดพวกแกไปทิ้งขยะให้ป้าเด้อ
อืม
ให้ร้านก็ลูกต้องไปทิ้งขยะแม่ซิเมียนบางทีละเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแล้วก็พากันออกไปซื้อถุงมาแพ็ค ของ มื้ออื่นเช้าก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะไปละจ้ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีใจด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
เย้ จะได้บินแล้วยายบีวันพรุ่งนี้เขาดีใจ